สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งนะครับบวกชอบหลังชั่งในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สองสี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สองสี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับณเวทีมวยกองทัพอากาศครับเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุมานพรชิมพลีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับมวยดีวิถีไทยนะครับทำการชั่งน้ำหนักนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงเก็บตกมา หนึ่งร้อยจุดหก ขาดจุดสี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุมานมา หนึ่งร้อยจุดสอง ขาดจุดแปดนะครับขาดคนละนิดคนละหน่อยนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับมวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยนะครับในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้ามาเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับสำหรับมวยดีวิถีไทยครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุมานพรจิมพีดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุมานพรชิมพลีคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ เมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลปะไทยมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ลดจุดสามนะครับความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์จะดูสูงกว่าลอยกว่าเลนจะไม่เปิดนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับหนุ่มสดห้าวร่างกายดีและวันนี้ได้ใหญ่ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตนะครับกระดูกอาจจะเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าชอบไปที่สภาพร่างกายของฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกต คู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือลูกนิมิตสิงห์คลองสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ เมื่อวานนะครับทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดมา หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า ลด หนึ่งจุดห้า นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพญาไทต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อวานมาหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูเหลื่อมๆครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเมื่อปีหกหกนะครับปลายปีหกหกนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเคยชนะมานะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับได้เปรียบหนักหนึ่งปอนด์นะครับแต่ว่าสภาพร่างกายก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุ่มสดห้าวกว่าชื่อมวยกระดูกมวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงลูกนิมิตนะครับกระดูกการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับแต่วันนี้ชอบไปที่สภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตครับเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยและสภาพร่างกายดูดีกว่าหนุ่มสดห้าวร่างกายดีได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายยืนระยะมั่นคงกว่าครับเลทยังไม่เปิดชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตครับ คู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงคือเด็ดดวงเล็กเกียรติเข่าน้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลายไทยพรชิมพลีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับทางด้านเด็ดดวงเล็กมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ขาดจุดแปดส่วนฝ่ายน้ำเงินลายไทยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับความสูงความยาวทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะสูงกว่าลอยกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด็ดดวงเกียรติเข่าน้อยนะครับสั้นกว่าแต่ว่ากระดูกมวยดูได้เปรียบครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด็ดดวงเล็กเกียรติเข่าน้อยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุมานพรชิมพีกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตกระดูกมวยอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าได้เปรียบสภาพร่างกายนะครับหนุ่มสดห้าวและใหญ่ยาวกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรทวีศักดิ์แสงมรกต คู่ที่สามนะครับผู้เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตนะครับหนุ่มสดร่างกายดีและเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพญาไทแสงมรกตคู่ที่สี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด็ดดวงเล็กเกียรติเขาน้อยนะครับสั้นกว่าเตี้ยกว่าแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเด็ดดวงเล็กเกียรติเขาน้อยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหนุมานพรชิมพลีครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นมีมวยรอบปูนเสือให้ลุ้นกันสองคู่นะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับยิครั้งที่ยี่สิบสี่สายสี่นัดที่สองนะครับคู่นี้คนแพ้จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับส่วนคนชนะจะเดินหน้าเข้าไปลุ้นในนัดหน้าอีกหนึ่งนัดนะครับทางหน้าฝ่ายแดงคือเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสนั่นสอเทียนโพพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเทียนหลวงมาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องสนั่นมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าฝ่ายแดงเทียนหลวงนี่ก็เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสี่ยบทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเสี่ยอึงอุบลให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับตีนหน้าเร็ววงในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับล่าสุดชกมวยรอบนัดแรกนะครับแพ้คะแนนนำขบวนพอหอมกลิ่นที่เวทีช่องเจ็ดชกร้อยสิบสองปอนด์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก้องสนั่นนะครับใช้สิทธิ์จากตัวสำรองมานะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอเทียนโพที่กระบี่นะครับมีผู้การผู้การออสนะครับพันตำรวจเอกสุทธิชัยเทียนโพนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนกอล์ฟไซด์ เอส พี กันศาสตร์แบะมินบุรีที่วิถีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมานะครับวันนั้นชกสำรองมวยรอบปูนเสือชกเป็นคู่ที่ห้าหลังถ่ายทอดสดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดมาไม้แรกนะครับต้องบอกว่าเรทเปิดมาช่วงแรกๆเลยนะครับและเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับคู่นี้เรทเปิดช่วงแรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเทียนหลวงอึ้งอุบลนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสองคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงอึ้งอุบลนะครับดูว่าเวทพิกัดดูหนักกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเทียนหลวงอึ้งอุบลครับ คู่ที่สองนะครับเป็นรอบปูนเสือครั้งที่สิบสี่สายสี่นัดที่สองนะครับคู่นี้คนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะต้องไปลุ้นในนัดหน้าอีกหนึ่งนัดนะครับโดยที่ฝ่ายแดงนะครับจากก้าศูนย์กีฬาห้วยต้มส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงจากกล้ามา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด ขาดจุดสองส่วนฝ่ายน้ำเงินนำขบวนนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดจุดสองความสูงความยาวใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าฝ่ายแดงจากกล้านี่เป็นในชกจากจังหวัดลำพูนนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับมีอาจารย์สงบพุทธพึกนะครับเป็นคนดูแลเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงดักเตะดักแทงไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายครับล่าสุดชกมวยรอบนัดแรกนะครับชนะนอกยกที่หนึ่งมาสแตงรถสวยจัดเจ็ดสายปิวที่วิธีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนไปในโชคจากจังหวัดพัทลุงนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พอหอมกลิ่นนะครับมีเสียมีเสียชัยพยัพหอมกลิ่นนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งไฟล่าสุดต่อยมวยรอบนัดแรกนะครับชนะคะแนนเทียนหลวงอึ่งอุบลที่ที่ช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงดูจะสวยกว่านะครับแต่แต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นเป็นต่ออยู่ในราคาเจ็ดสี่สองหนึ่งเลยนะครับดูว่ากระดูกมวยค่อนข้างจะมาก่อนนะครับในอดีตนี้เคยปะทะของแข็งๆมาเยอะนะครับฟิลพลันชัยนี่ก็ปะทะมาแล้วนะครับดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูได้เปรียบนะครับดูมาก่อนวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นครับวันนี้น่าจะบนเปลี่ยนเอาชนะคะแนนพร้อมกับคว้าตัวรอบแปดคนสุดท้ายมาครองได้สำเร็จนะครับเลทหลังชั่งไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนำขบวนพอหอมกลิ่นเป็นต่อ สองหนึ่ง ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไอยรากระเป๋าลิงกี้นะครับหรือว่าลูกช้างเพ้นสมนึกนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาวมาเหยียบตาชั่งน้ำหนักสอบลบหนึ่งร้อยยี่สิบหกลดหนึ่งปอนด์นะครับพอไปลดลดกลับมาชั่งเหยียบน้ำหนักครั้งที่สองนะครับเหลือ หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบสี่จุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัยรานะครับมาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ลดจุดหกนะครับความสูงความยาวก็ดูวัฒนาแสดงนะครับจะดูลอยๆเหลื่อมๆนะครับฝ่ายแดงไข่มุกขาวนี่ก็เป็นในช่วงจากนครศรีธรรมราชนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสี่ยโอม เอ็ม บี เค ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งไฟครับล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกยกที่สี่ดับดำปตททองทวีที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปีหกเจ็ดนะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอัยราเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสมนึกนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีคุณสมนึกต้นศกนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลนะครับแล้วก็มีเสียโตโต้นะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวนะครับเตะต่อยแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มที่จังหวัดสระแก้วนะครับศึกมวยหวันสมโภชวันยุทธหัตถีนะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับเรทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค ผมดูว่าความเชื่อถือนะครับน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรสี่หมื่นมาตรฐานความเชื่อถือดูได้เปรียบนะครับแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้บังทุนด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงไข่มุกขาวนะครับก็ถือว่าเหลือเวทีไปประมาณสี่เดือนนะครับเพราะว่าชกไวไฟล่าสุดปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไม่มีรายการชกนะครับอาจจะเหลือเวทีไปค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับสี่เดือนแต่ว่าความเชื่อถือดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์ดำยุทธสุราชส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ขาดไปคนละจุดสี่นะครับก็คู่นี้เดิมทีขึ้นรายการเอาไว้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับแต่ว่าทั้งคู่มาเหยียบตาชั่ง หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก นะครับก็เลยปรับเวทเป็นพิปรับเวทพิกัดเป็นหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเท่ากับว่าทั้งคู่ก็ไม่ต้องลดเลยนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าฐานะแสดงนะครับดูจะลอยๆกว่านะครับฝ่ายแดงสิงห์ดำเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะครับที่สุราษฎร์ธานีมีคุณโยธินพลาวุฒินะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มียุทธสุราษฎร์ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงรักเดี่ยมดีฟอร์มสดเลยนะครับและที่สำคัญเจ้าของดีกรีนะครับเจ้าแขนเจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ที่ช่องเจ็ดสีด้วยนะครับสามฟอร์มสุดนี่สดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรฤทธิ์นกครับพอหอมกลิ่นนะครับที่เวทีช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีช่องเจ็ดด้วยนะครับชนะเพชรฤทธิ์แล้วก็คว้าแชมป์มาของได้สำเร็จนะครับเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาปลายปีหกปลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือธรณีเป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอสุนทีโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์นะครับที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเป็นเจ้าของแชมป์อยู่สายศึกนี้อยู่แล้วด้วยนะครับบรรยากาศน่าจะดูดีกว่าส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับช่วงหลังก็จะไปชกอยู่แถบเพชรยินดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะชกกลางคืนด้วยวันนี้ก็ถือว่ามาเยือนนะครับเรทนะครับเรทเปิดมาช่วงแรกเจ้าบ้านเจ้าถิ่นฝ่ายแดงเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด ครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูดีกว่านะครับและคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงสิงห์ดำยุทธสุราชครับเรทหลังชั่งเป็นต่อ สิบเอ็ด แปด ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับเรทเปิด ห้าสองนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงอึ่งอุบลนะครับดูว่าเวทพิกัดเวทปะทะดูใหญ่กว่าครับคู่ที่สองครับเรทเปิด สองหนึ่งนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับนำขบวนพอหอมกลิ่นนะครับผมดูว่ากระดูกการผ่านมวยนะครับผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนำขบวนพอหอมกลิ่นคู่ที่สามครับเรทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค นะครับผมดูว่าความเชื่อถือนะครับน่าจะดูมาก่อนครับหน้าเสือบรรยากาศดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววันของโอม เอ็ม บี เค ครับส่วนคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเรทเปิด สิบเอ็ด แปด อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ดำยุทธสุราชเจ้าบ้านเจ้าถิ่นบรรยากาศดูได้เปรียบและคุ้นเคยกับการชกกลางวันมากกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงสิงห์ดำยุทธสุราชครับและสำหรับมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเทียนหลวงอึ่งอุบลครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนะครับเพราะการลงทุนนะครับตั้งอยู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้มาเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มาเลยก็ได้ฉะนั้นท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนึงนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ